บนโซเชียลแชร์คำเตือนบอกว่าอย่าซื้อรถ EV ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องเหล่านี้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์เราไปคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์กับคุณสุทธิมนัส ชินอัครพงศ์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check
ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าคำเตือนเรื่องข้อเสียของรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
สำหรับประเทศไทยผมคิดว่าก็อาจจะยังไม่จริงทั้งหมดครับ
เขาบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ช่วยรักษาธรรมชาติแถมยังทำลายธรรมชาติมากกว่ารถยนต์ทั่วไป
ถ้าเรามองเนี่ยเราต้องมองทั้งตลอดอายุการใช้งานทั้งหมดเลยของไอตัวยานยนต์ทั้งหมดเลยนะตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นเรากำลังพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีเครื่องยนต์ละมันไม่ปล่อยมลพิษจากตัวท่อไอเสียเลยเพราะมันไม่มีท่อไอเสียไม่มีเครื่องยนต์โรงไฟฟ้าล่ะที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้พลังงานนี่ต้องใช้เชื้อเพลิงอันนั้นก็เป็นเรื่องจริงว่ามันก็ต้องปล่อยมลพิษอยู่เหมือนกันแต่มันต่างกันตรงนี้ครับว่าไอ้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับใช้ไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าซึ่งอาจจะในรถยนต์100 คันเนี่ยนะครับอาจจะใช้จากโรงไฟฟ้าแค่1โรงในขณะที่ตัวรถยนต์น้ำมันเนี่ยมันก็คือมีการปล่อยมลพิษแต่ละจุดจุดออกมาจากบนถนนตรงนั้นเลยทีนี้พอนั้นมันไปปล่อยที่โรงไฟฟ้าที่เดียวนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะให้การใช้ตัวรถยนต์ไฟฟ้ามันสะอาดจริงๆเลยเราก็ควรจะใช้พลังงานที่เป็นพลังงานทดแทนแล้วแต่ว่าขั้นตอนการผลิตล่ะใช่ไหมก็ต้องบอกว่าขั้นตอนการผลิตเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ไม่ได้ใช้พลังงานทางเลือกมาผลิตนะคือหมายความว่าต้องบอกว่ากระบวนการผลิตจากรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะปลดปล่อย CO2 ใช้พลังงานที่เยอะกว่าทั้งนี้แต่ว่าเมื่อเรารวมตลอดอายุการใช้งานหมายความว่าตั้งแต่การผลิตการใช้แล้วก็การกำจัดพวกนี้เขาก็มีงานวิจัยที่ศึกษากันว่ายังไงซะก็รถยนต์ไฟฟ้าก็ยังมีการปลดปล่อย CO2 ที่น้อยกว่าโดยภาพรวมของการใช้งานตลอดอายุการใช้งาน
เขาบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุจะเกิดเพลิงไหม้ง่ายกว่ารถยนต์น้ำมัน
ต้องบอกงี้จากสถิตินะมีสถิติเนี่ยจริงๆแล้วในการเกิดอุบัติเหตุรถยนต์น้ำมันเนี่ยจริงๆเนี่ยเกิดการติดไฟบ่อยครั้งกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่ารถยนต์น้ำมันหรือรถยนต์แก๊สเนี่ยมันมีเชื้อเพลิงซึ่งเป็นเขาเรียกว่าของไหลถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดอุบัติเหตุแล้วมันมีของไหลไหลออกมาเนี่ยมันมีโอกาสที่ติดไฟได้ง่ายกว่าแต่ว่าบังเอิญว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่มันเป็นเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเกิดการกระแทกอย่างรุนแรงจนทำให้แบตเตอรี่ที่อยู่ในแพ็คเลยนะครับเสียหายก็คือแบตเตอรี่ที่เป็นเซลล์เนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยเกิดความเสียหายเนี่ยมันอาจจะเกิดที่เราเรียกว่า thermal runaway นะครับก็คือการจุดติดไฟภายในแบตเตอรี่แล้วไอ้การจุดไฟตรงนี้เนี่ยมันดับยากมากพอมันลามจากเซลล์หนึ่งมันก็ไปอีกเซลล์หนึ่งอีกเซลล์หนึ่งมันก็ทำให้เกิดการติดไฟที่รุนแรงกว่ารถยนต์น้ำมันที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดับเพลิงมันเนี่ยมันต้องใช้ส่วนใหญ่เขาจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะมากมากกว่าตัวรถยนต์น้ำมันเห็นควันก่อนจะเห็นควันก่อนรถยนต์ไฟฟ้าจะเห็นควันก่อนนั่นคือหมายความว่ามันจะไม่ระเบิดทันทีเหมือนรถน้ำมันรถน้ำมันเนี่ยพอไหลมาปุ๊บติดไฟเนี่ย spark เนี่ยทันทีแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เกิดจากเซลล์เนี่ยแล้วมันจะค่อยๆลามมาถึงข้างนอกเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อย 5-10 นาที
เขาบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าภายใน 5 ปีแบตจะเสื่อมเร็วมาก
คือแบตเตอรี่มันมีเสื่อมแน่นอนนะครับทุกวันนี้บริษัทรถยนต์รับประกันกัน 8 ปีนะไม่ใช่ 5 ปีละ แล้วมีบางคนก็พูดถึงว่าจริงๆก็อาจจะถึง 10 ปีด้วยซ้ำการเสื่อมของมันเนี่ยมันไม่ได้เสื่อมแบบใช้ไม่ได้เลยด้วยนะมันเสื่อมที่พูดถึงเนี่ยมันคือลักษณะของการเสื่อมที่ 100% เนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ 80% ของการใช้งานบางบริษัทก็บอกว่าขอให้เขาจะรับประกันถึงขอ 70% อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันใช้เวลาอย่างน้อยอย่างเนี้ย8 ปีถึง 10 ปีนั้นไอ้หลังจากนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการเอาคัดเลือกเซลล์ที่ยังพอใช้งานได้เนี่ยนะครับเอาไปใช้อย่างอื่นเอาไปใช้กับพวกโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานทางเลือกโดยเฉพาะโซล่าเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น energy storage ก็มีหรือเอาบางส่วนที่ใช้งานได้เอามา repack ใหม่ขายกลับเข้าไปก็มีเหมือนกัน หรือแล้วจนมันใช้งานแบบเหมือนกับไม่สามารถใช้งานได้ละถึงจะไปทำการรีไซเคิลเพื่อเอาแร่ออกมานะครับแล้วก็กลับไปใช้ใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ ยังมีเวลาที่นานมากกว่า 5 ปีอยู่
แล้วสรุปว่าข้อเสียของรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าก็คงต้องดูบริบทโดยรวมสำหรับประเทศไทยผมคิดว่าก็อาจจะยังไม่จริงทั้งหมด
บางครั้งข้อมูลที่ผิดพลาดก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลายร้อยตอนได้จาก playlist รวมเรื่องยานยนต์ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์